สวัสดีทุกท่านครับ คันนี้ก็เป็นรถบ้านน่าสนใจอีกคันหนึ่งครับ เป็น Volvo 940 GLT เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปี 1995 ครับ เครื่องดี แอร์เย็น ทะเบียนครบ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ใช้ได้ 2 ระบบครับ เชื้อเพลิงใช้ได้ทั้งเบนซินและแก๊ส LPG ภายในเป็นเบาะหนังสีดำครับ สะอาดสะอ้าน เจ้าของดูแลดีมากครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้ มีหน้าจอ LCD แต่งลำโพงให้แล้วครับ หากท่านใดสนใจรถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 66,000 บาท สามารถดูรถได้ที่อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมจะมีเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ